สรุปข่าวโควิด สิบเก้า สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศผู้ป่วยรายใหม่ สองพันสี่สิบแปด ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด ราย ผู้ป่วยหายแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย เพจมูลนิธิชัยพัฒนาเผยแพร่ข้อความระบุ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ เครื่องแก่โรงพยาบาลต่างๆที่ทำเนียบรัฐบาลมีผู้ปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สาม รายคือ หนึ่ง พนักงานขับรถของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สอง หัวหน้าแม่บ้าน และ สาม เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกกสี่บกสสาม ฝ่ายกฎหมายกทมแจ้งข้อกฎหมายไม่สวมหน้ากากอนามัยหากอยู่ในยานพาหนะหรือรถยนต์ส่วนบุคคล หนึ่ง คนไม่ต้องใส่ก็ได้แต่หากอยู่สองคนขึ้นไปต้องสวมใส่คนที่ไม่ใส่จะถูกปรับตามกฎหมายปรับ สองหมื่น บาท การตรวจเชิงรุกที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ จำนวน สองหมื่น คนพบติดเชื้อ สี่ร้อย คน นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกตรวจสอบแล้วสนามกีฬาอินดอร์สเตเดียมหัวหมากสภาพยังไม่สมบูรณ์จึงใช้อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติในการจัดตั้งศูนย์แรกรับจำนวน สามร้อย เตียงคาดว่าจะเปิดได้ใน สองถึงสาม วันนี้ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและประธานกรรมการองค์การเภสัชกรรมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่ายาฟาวิพิราเวียสำหรับรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สอง ล้านเม็ดจากสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว รายแรกจับปรับไม่สวมหน้ากากผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางนางร้าอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อได้พบเห็นชายสองคนไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่บริเวณตลาดสดบางปะหันนำส่งตัวพนักงานสอบสวนสภ.บางปะหันเปรียบเทียบปรับคนละ ห้าร้อย บาท นนทบุรีมียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นวันละร้อยกว่ารายต่อวันกลายเป็นพื้นที่สีแดงเข้มและอยู่อันดับสามของประเทศเตียงสนามเจ็ดร้อยเตียงก็เต็มหมดแล้วจะเปิดเตียงสนามเพิ่มขึ้นอีกสามร้อยเตียงและจะมีการพิจารณาล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดต่อไป ล่าตัววุ่นสองแม่ลูกติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลบหนีซ่อนหลายจังหวัดล่าสุดรวบตัวแล้วที่บ้านสวนจังหวัดนครนายกเจ้าตัวอ้างไม่รู้ติดเชื้อหลบหนีเพราะมีคดีฉ้อโกงติดตัวอยู่ นายแพทย์วิจิตร หาญปรีพันธ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยผู้ต้องขังในเรือนจำกลางเชียงใหม่ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนจากผู้ต้องขังทั้งหมด หกพันสี่ร้อยสี่ คนและมีเจ้าหน้าที่ติดเชื้ออีก สอง คนมั่นใจอยู่ในการควบคุมและไม่แพร่ระบาดไปสู่แดนอื่น นายชัยพฤกษ์เชียนทานรัตน์นายอำเภอแม่สอดจังหวัดตากออกลาดตระเวนจับกุมผู้ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นแรงงานต่างด้าวและชาวเมียนมาจำนวน ห้า รายเคยประกาศเตือนแล้วทั้งภาษาไทยภาษาจีนและภาษาเมียนมา พระครูประหลัดพลกิจแก้วมนตรีพระลูกวัดมหัตตมังคลารามวัดหาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาบอกยินดีสวดศพเผาศพผู้ตายติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้หากพระวัดอื่นไม่กล้าสวด นครศรีธรรมราชวอนผู้ติดเชื้ออย่าปกปิดข้อมูลพร้อมแจ้งเตือนผู้โดยสารรถตู้สองสายสังเกตอาการคาดสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ